สนับสนุนแอดสุดหล่อได้ที่นี่นะครับ
เธอเธอ จะเป็นหลานสาวของลูกพี่ลูกน้องของเราหูยิน แล้วนางกล้าให้เรียกว่านายหญิงเนี่ยนะ นี่มองฉันเป็นคนใช้งั้นเหรอ ยังไง ฟังไม่เข้าใจเหรอ เอ่ออืม ค่ะนายหญิง ไม่มีทาง ฉันจะไม่อนุญาตให้อีดอกทองที่ไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้ามากดขี่ฉัน คุณชาย ฉันน่ะรู้สึกเจ็บตรงนี้ ปล่อยฉันหน่อยสิ แจ้งเธอ ให้หน้ากับเธอหน่อย เธอได้รับบาดเจ็บเพราะฉันทั้งนั้น อืมจึ๊บ เฮ้ยอีผู้หญิงคนนี้ตั้งใจทำแบบนี้ ที่รักเมื่อกี้ฉันคิดว่าคุณชอบจากของเฉินมู่ ฉันขอโทษนะ ฉันน่ะเข้าใจคุณผิด หยินนี่กล้าจูบฉัน ฉันน่ะชอบมัน ได้หญิง เราหยินสั่งให้ฉันบอกคุณเรื่องนี้ โปรดให้ท่านเตรียมอาหารเย็นคืนนี้ ผู้ช่วยคุณชายเลิกนิสัยไม่กินผักเสียที <laughs> จั่วกินชั่วที่จุกจิกเหรอ ใช่ก็ไม่ชอบกินผักนะ ตามตามวิธีต่างๆของเชฟในครัวทั้งหมดแล้ว Daddy หนูไม่ชอบผักอยากได้เนื้อ ไม่และฉันพยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่ความสามารถ แต่เขาก็ ทานผักน้อยอะ พ่อที่เป็นบิดาแท้ของลูก มันยุ่งยากที่เขาเป็นเด็กแบบนี้ตั้งแต่เด็ก ยังไงโจก็น่ารักเกินกว่าจะได้รับบทเรียน อย่างนั้นฉันจะไปเตรียมตัวก่อนนะคะ ซือเหวยอี้ให้คุณชายน้อยกินผักเท่านั้น จะทำให้เขาเกลียดนางแน่คอยดูกันเถอะ เราไม่สามารถเปลี่ยนรสชาติของอาหารได้เพียงแค่นั้น เราต้องหาทิศทางที่ต่างกัน อืม ฉันคิดได้แล้ว คุณชาย ดังคำกล่าวที่ว่าอาหารการกินในชามคนอื่น อร่อยเสมอ เพื่อกำจัดนิสัยไม่ดีของลูกของเรา คุณจะต้องเล่นตามฉันคืนนี้ <laughs> คุณ คุณเขียนในเรื่องแบบนี้ ตอนเย็น ฉันกลับมาบ้านแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าบ้าน มาที่นี่ฉันจะช่วยยกกระเป๋าเรียนของคุณ อืม ฉันจะไปหาแม่ก่อน คุณนายเฉินมู่ชอบพ่อเกินไป ฉันไม่อยากเข้าไปยุ่งกับพวกเขาเลย เสี่ยวจัวจะกลับมาแล้วเหรอ มาม่า พอดีเลย ซุปที่เตรียมสุดท้ายก็ทำเสร็จแล้ว